เข้าไปกินเข้าไปกินสั่งคอนเทนต์
ว้าเจ้าไปไทยกันเถอะ
ยังมาสั่งคอนเทนต์อยู่ <laughs> อย่าอยู่
ที่สิกินให้มันหมดเด้อ
เออปาดเอาเออทำนั่นล่ะ
เอ อครับบอกโม่ครับพี่น้อง โม่อิสราเอลโม่อิสราเอล นี่อิสราเอล ฮ้อนมากครับ พอกินน้ำกันเด้อ
ไง อ้อน
ฮ้อนบ่
อืม
ฮ้อนบ่พี่น้อง มัดข้อครับมันนี่ ฮ้อนฮ้อน อากาศร้อนครับ ต้องดื่มน้ำเยอะๆนี่ครับทางน้ำ ทางน้ำเย็น จักเย็นมาพูดมาเศร้าเย็นเลย
เห็นแล้ว
โอ้ตาย กินน้ำกันพี่น้อง โอ้เศร้าเย็นไปแล้วน้ำ ไปกวากไหมไปกวากไหม
เป็นไงสิกินเบิร์ด
นะครับ กินมะม่วงยักษ์ อากาศกระห้อนพี่น้องเอ้ย
กูก็ให้เท่าไหร่กินเบิร์ดนั่น
ห้อนคัก
ขาหมู
โอ้ตาแดงว่ะ
วิธี วิธีวิธีที่สิกินให้มันหมดเด้อ
เออปาดเอาเออทำนั่นล่ะ
เอ อครับบอกโม่ครับพี่น้อง โม่อิสราเอลโม่อิสราเอล
เนี่ยกินแต่อันนี้หมดแท้
ฟานอยู่ว่ะ
นี่หมดแท้
อากาศกระห้อนโอ้
หวานครับหวาน
มัดข้อครับมันนี่ มัดข้อกล้วย ล้อมถุงกล้วย
แต่งองค์ทรงเครื่องให้กล้วย
ห่อนนะ ห่อนดิ
เอาไข่น้ำแน่หน่อยๆบอบอบอเออวะ
นี่
เอาเขาเศร้า
มึงก็กินแต่สวรรค์มันแหละเนาะ
เขาเศร้ายิ่งกันหรือเปล่าคือดังดื่มดำดื่มดำอยู่เมื่อกี้นี่
ยายโพดเอาเครื่องเดียว
ก็มันหวานก็กินได้ตัวนี้
เอาเพียงเดียวมึงกินกินเบิดนี่ก็โอ้ยไงเป็นบ้าเหรอเว้ย
อยากกินดอกโม่แล้วพี่น้องมาดูเลยดอกโม่อยากครับ
เออเออเอาเอา กินเมื่อนั่นตาย
ดอกโม่อยาก
นี่เป็นบ้า ผมบ่เบิดเลยมันไงเป็นบ้าเหรอเว้ย
มีนิทานเกี่ยวกับบอกแตงโมป่ะเนี่ย
บางนี่น่ะนี่บอกเลย
มีนิทานเกี่ยวกับแตงโมป่ะ
นี่เหรอ
นี่เรียงอย่างว่า
ดูก่อน
มันชอบกินแห้งคือก่อน
นิทานแตงโม โอ้โห
ออกมาจากลิงอมแตงนั่นเอง
เนี่ย
อืม
มาทำไม
เอาคือพี่ไม่ได้กินกล้วย
มันฟังนี้อยู่นี่
ต้องไปอีกมาซ่อน มาข้อกล้วยครับ
มามาเด้อมาเด้อ
มาห่อนน้ำกัน
มาครอบครัวน้องกัน
เปียกมันเนาะ ใบมันล่มครับ ใช้สลิงไหมครับ นี่แหละอุปกรณ์ อุปกรณ์ในการทำงาน แบกบันไดออม <laughs> ปานยีบา เดี๋ยวดังวะละ เอาดีๆนะดีๆนะ
เตะ
ครับใส่ถุงครับ สวมถุง เออมาทานแล้ววะ ห่อนบอ
ฮ้อน
บอกแล้ว ทำงานไปด้วยฟังเสียงระเบิดไปด้วย
ขวาได้ไหม
ตึมตั้มตึมตั้มเลย มัดดีๆนะ โอ้ ชุดทำงานไหม เป็นชุดนักวิ่งไหม เป็นชุดนักวิ่งวะ ครับ แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ซุ่มยิงกันก็ยิงกันอยู่ ซุ่มทำงานก็ทำงานต่อไป เป็นได้ละพี่ ซื้ออยู่บ้านเขาอยู่อ่ะ
ขากหลายมวนมวนมวน เบิ่งแต่ เฮียเต็มหนารถ ไม่ต้องอธิบายทั้งหลาย
ปั่น ปั่นเสียตากเลย เอาไปยักวีน่ะ
เจ้า
ไปเก้าบ่ อ่าตัดทิ้งเบิดพี่น้องแต่เสียดายเถอะ
ยี่สิบกว่าวีเหลือไว้เก้านึง
ยี่สิบก็วี เรียกไว้เก้าวีหนึ่งครับ ถ้าจะว่ามันสิบ่ตรงว่าซั่น
มันสิบ่ตรงหรอเวลาไปขายอ่ะมันสิมีอันสูงอันต่ำมันบ่งามเขามันเลยเลยอันกะลาตำรวจจับเขา
ห่อถุงความครับนี่ ถุงมัดเสือก มัดข้อไว้
มาเชื่อ
เป็นไงเพื่อน คือกรีดยางอยู่บ้านอยู่วะ มันกรีดยางที่บ้านไหม เอาเครื่องนี่คือว่าตัดเอานี่
เขาบ่ตัดเขาบ่
นี่ตัวนี้
เขาบ่เห็น
โอ้มีน้ำมันที่สุกระบาดนี่ เครื่องเป็นไงพี่น้องมาตัดเอาพุ่น
มันจะแตกถึงเมื่อไหร่
แบกบันไดไปครับ แดดก็ร้อน สู้ต่อไป ใครยี่ดอกมีเสียงระเบิดตึมตำตึมตำ
พอได้มวนอยู่พอได้รุ่น
พอได้มวน พอได้ฟังเสียง นะครับมื้อนี้ เอาเพียงซ้ำนี้ได้เวลากลับบ้านกัน ขี่รถกลับบ้านกัน ของไหมเอาของไหม รอรถโดยสาร
ต้องเอาบ้านบ่
เดินมาเด้อ
รถคิวสุดท้ายเลยนี่
ขั้นสุดท้ายแล้ว
คิวสุดท้ายเรื่องที่ออกเรา
ครับรถมาแล้ว กลับบ้านกัน
อุดรวะอุดรวะ อุดร อุดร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 ขึ้น
อุดรอุดร อุดรเชียงราย เร็วแม่เร็วแม่เร็วแม่
โดนฝากกระเป๋ากลับบ้านหน่อยเอาลงให้หน่อยนะ
ทำอะไร
รออาลีมครับ
อ๋อไปไป ครับขึ้นรถกลับบ้านกัน
รออาลีมไง
เฮ้ย
เอาติ๊กนำลงเลยนะอย่าลืมเด้อมีติ๊กนำไปนะลืมลืมโบมีสิทธิ์ให้เลยดิ
สภาพแต่ละคน นอนหัวตื่นมาเนี่ย อีกว่านอนหัวจะตื่นเดี๋ยวอย่าอยู่ หวานนี่ลีว่ามื้อนี้ย่างหวานเลย
แล้วมันออกไหนก็ช่างมันมันตามรอบมันเนาะ
ขี่รถกลับบ้าน หวานพี่น้องโอ้ยหวานแห้งมื้อนี้ นะครับ โอ้มันเก็บบักทั่ววะทั่วต่ำบ่วะ ครับ เอาอีก เก็บผักบ่ นะครับ กลับบ้านกัน คลิปนี้มาเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับผม